เราเห็นการเชื่อมต่อของระบบเรียบร้อยแล้วเนาะเรามาดู gate คอมเพรสเซอร์แบบอนาล็อกใช้ยังไงนะครับ อันนี้คือ สอนลูกค้าไปด้วยนะครับ สองปุ่มนี้จะเป็นปุ่มฟังก์ชัน gate นะครับ แล้วก็6ปุ่มนี้5ปุ่มนี้5ปุ่มนี้ จะเป็นฟังก์ชันคอมเพรสเซอร์ส่วนปุ่มขวาสุดเดี๋ยวจะเป็น limiter นะครับ คือ ผมจะเริ่มจาก gate ก่อนนะครับ gate ทำหน้าที่ในการ กำหนด สัญญาณต่ำสุดที่จะให้ผ่านเข้าไปยัง processor อื่น ณ ตอนนี้เราต่อจาก EQ เข้ามา EQ หลังจากเราทำ EQ เสร็จแล้วเนี่ย เราจะให้มันจ่ายไปหา mix ตัวถัดไปเนี่ย เราจะให้มันจ่ายไปที่ เท่าไหร่ นะครับ สังเกตสัญญาณตรงนี้นะครับ คำว่า below below ก็คือใต้ ณ ตอนนี้คือสัญญาณอยู่ต่ำกว่าที่เราตั้งไว้ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับแล้วว่าเราใช้กับอะไร ณ ตอนนี้เราใช้กับไมค์
ไม่
ไมค์เนี่ยควรตั้งไว้ไม่ควรเกิน-45เพราะอะไรครับ เวลาเราพูดมันจะได้ เข้าไปในทันทีนะครับ แล้วเวลาเราหยุดพูดโอเค มันก็จะตัดเสียงรบกวนให้ แล้วเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมให้ดูสัญญาณตรงนี้ครับ สัญญาณตรงนี้ที่มันขึ้นมาตรงสุดตรงนี้นั่นคือหมายความว่า ประตูมันปิดสุดแล้ว ถ้าเราตั้งต่ำเกินไปเห็นไหมประตูมันก็เปิดปิดเปิดปิดอยู่ตลอด นะครับ ถ้าเราไม่ตั้งอะไรเลย ไฟสีเขียวจะขึ้นมาตรงนี้นั่นคือ above ครับ above คืออยู่เหนือ สัญญาณ อยู่เหนือจุดที่เราตั้งไว้ สมมุติเราตั้งต่ำเกินไปเกือบจะถึง off สัญญาณก็ผ่านเข้าไปเลย ฟังก์ชัน gate ก็จะไม่ทำงาน ถ้าเราอยากให้ฟังก์ชัน gate ทำงานเราก็ค่อยๆไล่ขึ้นไปครับว่าสัญญาณจาก below ตอนไหน จะอยู่ด้านล่างจุดที่เราตั้งตอนไหน สังเกตไฟตรงนี้จะเริ่มเปลี่ยน เริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ ผมเอาขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่อยู่ประมาณนี้ครับ พอเราพูดเป็นยังไง ทดสอบ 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 มันก็เข้าได้เลย มันไม่ต่ำหรือไม่สูงจนเกินไปนะครับ ถ้าอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือฟังก์ชันของ gate ครับ ทีนี้ gate มันก็จะมีอีก ตัว
ที่สอง
อันที่สองก็คือ release release ก็คือหลังจากที่เปิดไปแล้ว จะ
ให้เข้า
ปิดเร็วปิดช้า อยู่ที่ตรงนี้ พูดเร็วพูดช้า ใช้ volume ตรงนี้ในการปรับ นะครับ fast and slow นะครับ fast slow ก็คือถ้าเราอยากให้ปิดเร็วก็หมุนไปทางนี้ อยากให้ปิดช้าพูดไปทางนี้ ดูนะครับ ถ้าหมุนแบบ slow นะผม slow สุดเลย พอผมพูดเช็ค ค่อยๆปิด
เราค่อยๆปุ๊บปิดปั๊บ
ถ้าแบบเร็ว เช็ค เราไป adapt ใช้นะครับว่า ถ้าเป็นงานแข่งเรือ ถ้าเป็นงานพากย์มวยแบบพูดเร็วๆเนี่ย อ่ะเราก็ให้เขาเร็วๆหน่อย เปิดปิดเร็วๆหน่อย แต่ไม่ใช่ว่าแบบ ฟาดเลยอย่างนี้นะ เอาให้มันสมดุลนะครับอาจจะแบบเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดนะ เดี๋ยวเขาจะพูดต่ออยู่อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเขาแบบว่า ตรงนั้นเนี่ยมีเสียงรบกวนเยอะๆเราอาจจะแบบเร็วๆหน่อย เช่นลมอะไรประมาณนี้ พูดปุ๊บเดี๋ยวเขาหยุดพูดให้เขาปิดเดี๋ยวเขาให้พูดใหม่ แล้วก็ดูหน้างานเราเป็นหลักว่าอย่าให้มันแบบวูบวาบถ้ามันปิดเร็วเปิดเร็วปิดเร็วเปิดเร็วเนี่ย มันจะทำให้แบบไม่เป็นธรรมชาติ นะครับ ต่อมา ฟังก์ชัน gate เนี่ยหมดแล้วนะครับ ถัดมาก็คือคอมเพรสเซอร์ก็จะมี ratio threshold threshold คือเราจะตั้งว่าคอมเพรสเซอร์ตัวนี้จะตัด จะเริ่มทำงานที่แต่กี่ dB เราจะตั้งไว้ที่เท่าไหร่ ถ้าคนพูดปกติทั่วๆไปก็จะประมาณ-30 -20ถ้าคนเมาเนี่ยไหมเราก็กดลงมาเรื่อยๆ สมมติผมพูดปกติทั่วๆไปผมจะไว้-30มันก็จะทำงานเบาๆจะตัดแค่ปลายบนแค่นั้นเอง ratio ตัวนี้คือเราจะเลือกสัดส่วนระหว่างกดกับไม่กดมากน้อยเพียงใด นะครับ ถัดมาก็คือ attack ครับ attack ก็คือกดเร็วกดช้านะครับถ้าคนไหนแบบเมามากร้องเพลงเร็ว แล้วก็ให้เขากดเร็วหน่อย release ก็คือหลังจากที่เราเขากดแล้วจะให้ปล่อยหลังกดเร็วมากน้อยเพียงใด จากนั้นก็ gain ครับ gain ก็ไว้ที่0ก่อน ถ้ารู้สึกว่าเรากดแรงเกินไปแล้ว gain มันรู้สึกว่ามันวูบวาบเร็วเราจะต้องเอาตัวนี้ชดเชยครับ ชดเชยก็ลองชดเชยเล็กๆน้อยๆดูก่อนเพื่อให้ปรับเพื่อให้มีความสมดุลที่ปลายทางเราก่อน แต่เราปกติเราจะไว้ที่0นะครับ สุดท้ายก็เป็น limiter ครับเราจะ เอา limiter ไว้ที่เท่าไหร่ ถ้าไฟแดงติดนั่นแสดงว่า limiter ทำงาน ประมาณนี้เราตั้งไว้ประมาณนี้บวก2บวก3ไว้ ลองพูดดูนะครับสมมติ ทดสอบทดสอบ คอมเพรสเซอร์ผมกดไว้ที่30เห็นไหมครับ gate เห็นแล้วนะครับว่าทำงานไงให้ดูคอมเพรสเซอร์บ้างผมจะกดหนักๆเห็นไหมครับทดสอบทดสอบเห็นไหมครับ-2เลข2เลข4เลข6จะกดนะครับอันนี้คือเป็น gain reduction ก็คือถูกกดแล้วลดทอนลงมาเท่าไหร่ กี่ dB เราหักออกเท่าไหร่ dB พวกนี้ถ้าเราไม่หักออกมันจะพุ่งเข้าไปใน อันนี้เราเลย ลำโพงเราก็จะกระแทกแตก ทดสอบ1 2 3 4สวัสดีครับ ยิ่งตะโกนมันก็ยิ่งจะกดนะแล้วก็ปล่อยมัน ทดสอบสวัสดีครับทดสอบถ้าผมเพิ่มเกณฑ์ล่ะผมเพิ่มนิดเดียวนะ ทดสอบทดสอบ มีความอิ่มขึ้นมาเป็นการชดเชยแต่ว่าไม่ต้องไปใส่เยอะเพราะเราบริหารจัดการที่ตรงนี้ได้นิดนึง จบครับประมาณนี้นะครับส่วนปุ่มพวกนี้นะครับปุ่มพวกนี้อันนี้คือผมก็บอกตรงๆผมไม่รู้นะครับไม่รู้ก็คือไม่รู้นะครับเราจะไปใส่ bypass โอเค bypass ไม่ใช้ auto แต่มัน attack release auto ก็กด จะ over easy ตรงนี้มันเป็นฟังก์ชันของคอร์สต้องไปเปิดคู่มือว่าตรงนี้เขาหมายความว่าอะไรนะครับเราต้องไปลงลึกแต่ถ้าบอกตอนนี้มันก็จะกลายเป็นมั่วนะครับ contour ย่านไหนบ้าง low mid high หรือแค่ mid หรือแค่ low แค่ high มันก็ต้องไปดูคู่มือ นะครับตัวนี้ SC enable ตรงนี้ก็ไปดูคู่มือว่าเขาหมายถึงอะไรนะครับก็ลองไปดูลึกลงอีกทีนึง เป็นยี่ห้อนี้นะครับ ไปดูคู่มือเขานะครับ ถ้าคนไหนจะหามาใช้ก็ไปดูนะครับรุ่นนี้ 116 XL นี้ ตัวนี้คือมีเนี่ยดีที่สุดครับระบบเครื่องเสียงอนาล็อกนะครับเป็นแบบนี้